มา เราจะมาทำอาหารกินกันนะครับ เรามาทำอาหารกินแบบง่ายๆ มาเรามาทำอาหารกินง่ายๆกันนะครับ แป๊บเดียว นี่เมนูนี่คือ ไข่ผัด มะเขือเทศลอตเตอรี่นะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไข่ผัดมะเขือเทศนะครับ เนี่ยเราใส่น้ำมันไปนะ ใส่น้ำมัน โอเค แล้วก็ ใส่กระเทียมไปนะครับ โอเค แล้วก็ เราใส่อะไร รอให้กระเทียมสุกก่อนนะครับ แล้วก็ หอมแดงครับ โอเค รอสักครู่นะครับ แล้วก็เทศนะครับมะเขือเทศนะครับ รอสักครู่นะครับ มะเขือเทศ ใกล้สุกแล้วนะครับ เรามาปรุงกันนะครับ นี่อะไร ใส่ซอสใส่ แล้วก็ รสดี เจ็ดดาวมงใส่ แล้วก็เค็มมง ชูรสใส่ แล้วก็น้ำตาลใส่ แล้วก็ น้ำปลางำยาเยใส่ แล้วก็คนๆเลย รอสักครู่นะใกล้จะสุกแล้ว มาตอนนี้ใกล้สุกแล้วเนาะเราใส่ไข่ไปเลยครับ โอเค ใส่กระดับเยี่ยเอ ฮาวไอซัวฮาวไอซัว อันนี้คือ เชฟคนดอยทำอาหารแบบง่ายๆไม่ต้องใช้หม้อกระทะใหญ่หม้อกระทะ แบบใหญ่ตัวแบบง่ายๆเลยครับ แป๊บเดียวมันกินได้แล้วนะครับ โอเค กินได้แล้วนะครับ สุกแล้วนะ เดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะครับ
พา
โอเค
ไป
รับประทานได้แล้วนะครับ စားလို့ရပြီนะ စားလို့ရပြီ ได้กินแล้วนะครับ รับประทานได้แล้ว เป็นไงบ้างเมนูที่เราทำเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวตอนนี้ที่เมนูที่เราแสดงไปตอนนี้กินได้แล้วนะครับ เปิ้นฮอมยาเอ ผัดซอสมะเขือเทศ ผัดซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวจะเขียนชื่อมันชื่ออะไร